One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะตอนนี้โตโต้ยืนอยู่ กลางเมืองเลยนะคะลานกลางเมืองลานกว้างตรงนี้ค่ะ ลานที่มีตลาดนัด ลานที่จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่วันนี้โตโต้จะพาเข้าไปในห้างด้านหลังนู่นนะคะห้างใหญ่ๆนู่นค่ะ ตามไปชมด้วยกันเลยจ้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ พอดีอากาศกำลังดีๆขึ้นเรื่อยๆนะคะห้างใหญ่ด้านหน้าโตโต้นี้เองค่ะแต่ก่อนเป็นห้างเล็กๆทีนี้ก็เปิดเป็นห้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมสินค้าอะไรต่างๆด้านในไปช้อปปิ้งด้วยกันนิดนึงนะคะ ผู้คนกำลังออกมาค่ะลานกลางเมืองนะคะ น้ำพุก็กำลังดีดสนั่นหวั่นไหวนะคะ นี่แหละค่ะลานใหญ่ประจำเมือง จ้าสำหรับห้างนี้ทางขึ้นบนบันไดเลื่อนสวยงามมากนะคะเหมือนโบสถ์เลยค่ะ สำหรับห้างนี้เสื้อผ้าก็ราคาไม่แพงมากนะคะราคาระดับกลางๆค่ะ ห้างนี้ธรรมดาเสียงเพลงจะดังมากนะคะเหมือนเข้าไปในดิสโก้เทคเลยทีเดียวค่ะ เสื้อตรงนี้ก็ถือว่าราคาถูกนะคะสิบห้ายูโรก็ตกเป็นเงินไทยราวๆห้าร้อยกว่าบาทค่ะ กางเกงยีนก็ตัวละเกือบเจ็ดสิบยูโรเลยทีเดียวค่ะก็เป็นเงินไทยก็ตัวละ สองพัน กว่าบาทนะคะ เสียดายมากๆเลยค่ะเปิดเสียงเพลงให้ฟังไม่ได้นะคะเสียงเพลงในห้างดังมากค่ะ สำหรับห้างนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนล้นเลยนะครับพวกวัยรุ่นส่วนมากนะคะอายุ สิบหก สิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ กว่าๆจะเยอะมากถ้าเสาร์อาทิตย์นะคะ โตโต้ก็ว่าจะซื้อกางเกงยีนสักตัวอยู่นะคะทุกคนค่ะ แต่คิดว่าวันนี้อาจจะยังไม่ซื้อแต่มาดูไว้ก่อนเพราะเรา บ้านก็อยู่กลางเมืองนะคะมาซื้อเมื่อไหร่เราค่อยซื้อแล้วกันเนาะค่ะวันนี้พาชมพาเที่ยวพาเลาะหน่อยหนึ่งนะคะ กางเกงยีนตรงนี้ก็เกือบห้าสิบยูโรก็ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ห้างใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะสำหรับของผู้หญิงข้างล่างนะคะ ห้างเขาทำได้สวยงามมากเลยค่ะสำหรับของผู้หญิงด้านล่างนะคะจะไม่พาลงไปชมนะคะวันนี้ชมแต่ของผู้ชายพอนะคะ จ้าสำหรับเสื้อถูกไม่แพงเอาแดงไว้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ เป็นไงบ้างคะเดินเล่นชมด้วยกันเพลินๆไปเลยนะคะ พวกพนักงานขายเขาก็รู้จักเราอยู่หรอกค่ะเขาเห็นเรามาเดินเรื่อยอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เขาปล่อยลูกค้าอิสระเสรีเลยนะคะคุณจะซื้อไม่ซื้อจะลองกี่ตัวก็ลองได้ตามสบายนะคะสำหรับห้างร้านเมืองนอกค่ะเขาไม่ได้เร่งที่จะขายอย่างเดียวนะคะ เราลองโจนสิบตัวยี่สิบตัวเขาก็ไม่ว่านะคะทุกคนค่ะซื้อไม่ซื้อก็สิทธิ์ของคุณค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only
เราแวะมานั่งหน่อยหนึ่งนะคะ
I can't forget.
วันนี้โตโต้พาชมแต่สินค้า ของผู้ชายแล้ว
My heart won't let it rest,
กันนะคะของผู้หญิงไม่ลงไปนะคะ
but you
ห้างร้านใหญ่ โตมโหฬารสวยงามแฟชั่นมากค่ะทุกคนค่ะ
keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
There's no air left to breathe. I'm drowning.
จ้าเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปชมอีกพัก หนึ่งแล้วกันนะคะ
Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
ตอนนี้ก็ได้ออกจากห้างมาแล้วนะคะ น้ำพุตรงนี้เขาก็จะเปิดเป็นบางวันนะ คะ
Something I can't forget.
ถ้าวันอากาศดีๆค่ะ
My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage.
ก่อนกลับบ้านโตโต้จะพาหาเดินชมเมืองนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ หาเลาะเมืองด้วยกันนิดนึงค่ะ เป็นไงบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะสำหรับคลิปพาช้อปปิ้งเดินเลาะรอบเมืองค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ